เมนูที่เด็ดสุดก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยครับใช้มะนาวแท้ๆด้วยนะครับวัตถุดิบอาหารทะเลสดใหม่ทุกวันเขาคัดเกรดมะนาวมาอย่างดีเลยนะน้ำมะนาวคั้นสดไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนี่ยพร้อมคั้นให้ทันทีนะครับบอกเลยว่าสด 100% ก็บอกเลยร้านขนมจีนเส้นสดร้านนี้ทำเองกันสดๆหน้าร้านนะฮะมีหลากสีสีที่ใช้ก็มาจากสมุนไพร
ช่วงขายดี สนับสนุนโดย ชัวฮะเสง
มาแล้วจ้าถึงเวลาแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านในตลาดนี้ที่พวกเราจะต้องขายดีครับผมในช่วงขายดีกับดีเจกบรอนอินทร์บุญยรัตพันธ์จ้าแววแววแวว มากันเลยดีกว่านะฮะร้านแรกในช่วงนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาร้านนี้เขาบอกว่าสอก๋วยจับ ร้านนี้อยู่โซนอาหารเปิดตี 4ถึงบ่าย 2:30ทุกวันด้วยนะจ๊ะ ร้านนี้เหรอเขาขายอะไรไหมก๋วยจั๊บข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะครับก๋วยจั๊บรสเด็ดครับมีหมูกรอบกรอบอร่อยน้ำซุปก๋วยจั๊บเนี่ยตุ๋นยาจีนด้วยนะครับผมสูตรพิเศษของทางร้านเลยทีเดียวขายดีจนทำไม่ทันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเมนูที่เด็ดสุดก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยครับใช้มะนาวแท้ๆด้วยนะครับวัตถุดิบอาหารทะเลสดใหม่ทุกวันนะจ๊ะ ราคาเหรอเริ่มต้นเพียงแค่45 บาทเท่านั้นนะครับผมและถ้าใครอยากรับประทานที่ร้านนี้ก็ไปกันได้ที่หน้าร้านตลาดหทัยมิตรนะครับหรือว่าจะไปดูที่แอปพลิเคชันแล้วสั่งมาไม่ว่าจะเป็น food delivery ต่างๆนะ Grab LINE MAN Food Panda ได้หมดเลยนะจ๊ะแล้วก็ทางร้านเขาฝากบอกมาว่าคนละครึ่งก็เข้าร่วม ถัดไปเป็นร้านต่อไป ร้านต่อไปเนี่ยนะอยากจะบอกเหลือเกินใครที่ชอบดื่มพวกน้ำมะนาวร้านนี้พลาดไม่ได้กับน้องอลิสมะนาวแป้นบ้านแพ้วเฮ้ยมะนาวบ้านแพ้วแล้วฉันจะไปกินได้ไงเพราะฉันกินที่บ้านฉันพามได้สิเขาขายให้เอามากินที่บ้านด้วยนะครับอยู่ในโซนผักครับเปิดตี 2ถึง4 โมงเย็นทุกวันนะครับใครเพิ่งเลิกงานช่วงตี 2ก็แวะไปได้เขาเปิดแล้วเขาคัดเกรดมะนาวมาอย่างดีเลยนะน้ำมะนาวคั้นสดพริกแห้งหอมกระเทียมโอ้โหดูดิเขาขายกันเยอะแยะมากมายจริงก็เขาขายมา5 เดือนแล้วด้วยนะจ๊ะร้านนี้พิเศษกว่าร้านอื่นตรงที่น้ำมะนาวคั้นสดเนี่ยตามสั่งตามใจลูกค้าสั่งแบบไหนได้แบบนั้นฮะจะเอาปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนี่ย แล้วแต่สมมุติเราอยากได้ไซส์ใหญ่2ลูกก็เอาไปไซส์เล็ก4ลูกเอาไปเลยพร้อมคั้นให้ทันทีนะครับบอกเลยว่าสด 100% มะนาวเริ่มต้นเนี่ยลูกละ2บาทเท่านั้นนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับราคากลางของตลาดด้วยนะจ๊ะ ส่วนขายหน้าร้านเนี่ยนะครับก็เดินไปสั่งที่หน้าร้านแต่ถ้าใครอยากสอบถามว่ามะนาวหมดหรือยังวันนี้โทรไปเลยที่ 098-264-1805 ทางร้านก็ฝากมาบอกว่าร่วมรายการคนละครึ่งด้วยผ่านไปแล้ว2มาอีก1ร้าน ร้านนี้ ใครที่ชอบสายเส้นพลาดไม่ได้ เส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่ใช่ร้านนี้เป็นเส้นขนมจีนครับกับร้าน ซื้อละเส้นสดนะครับเปิดตั้งแต่ตี 4ถึง5โมงเย็นทุกวันนะครับผมก็บอกเลยร้านขนมจีนเส้นสดร้านนี้ทำเองกันสดๆหน้าร้านนะฮะมีหลากสีสีที่ใช้ก็มาจากสมุนไพรสูตรของเฉพาะทางร้านเนี่ยเขาบอกเลยว่าจะทำแบบเป็นสูตรเฉพาะที่ทำให้เส้นเหนียวนุ่มสะอาดทำวันต่อวันและยังขายหมดทุกวันด้วยนะครับผมขนมจีนราคาครึ่งโล15บาทแต่ถ้าใครกินเยอะซื้อไปเลยครับ1กิโล25บาทเท่านั้นนะครับก็ใครสนใจไปที่หน้าร้านเขาได้ที่ตลาดหทัยมิตรนะครับหรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนเลย 083-592-3662 เบอร์นี้เมมไว้ลายเด้งเลยจ้า อ่ะเรียบร้อยกันไป3ร้านในช่วงนี้ครับสำหรับทุกคนนะครับสามารถติดตามกบได้นะครับที่วิทยุออนไลน์10ตลาดทั่วประเทศยังไม่พอนะจ๊ะยังมี Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับกับ HappyMarketChannel นั่นเองนะจ๊ะยังไงฝากไว้ด้วยนะทุกคน
แฮปปี้มาร์เก็ต